พ่อครับ
อะไรเหรอลูก
คือลูกกำลังจะไปดูไบครับลูกว่าจะมาขอตังค์พ่อไปแอ่วดูไบสักหน่อยได้ไหมครับพ่อ เห็นเลย โอ้พ่อขอบคุณครับ วันนี้คุณพ่อเขียนเช็คให้เลยเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก
เท่าไหร่ครับเนี่ยพ่อ
2 ล้านลูก พอไหม
ขอบคุณมากครับพ่อโอ้ ทำไมวันนี้ทำไมพ่อสปอร์ตอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เมินแล้วลูกไม่ได้หันพ่อเซ็นเช็คให้พ่อครับคือ ลูกจะขอพ่อแหมน้อยหนึ่งคือเนี่ยมันแทบจะปอกับตั๋วเครื่องบินจะหมูจะฝูงเช็คเนี่ย ลูกยังไม่ได้สตางค์นี่จะไปแอวเลยพ่อ แบบว่าจะไปแอวไปเซาะกิน อะไรเงี้ยคือมันจะ <laughs> คืออันนี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
5 ล้านลูกเอาไปเผื่อเพื่อนฝูงลูกเลย
ขอลาเพื่อนฝูงจะดูตั้งกินอยู่กินอีกแล้วแต่
แม่ใช่ละ
คือ เดี๋ยวพ่อสปอร์ตจริงๆเลย โอ้ลูกไม่หันพ่อจ่ายเช็คมาเมินแล้วนะ อันนี้ขึ้นมาตอนได้เลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ขึ้นเลยขึ้นกรมตอนนี้ลูก
เอ๊ะพ่อครับคือลูกว่าลูกแอวดูไบเสร็จแล้วครับคุณพ่อครับลูกว่า เฮ้ยลูก <laughs> ลูกว่าจะไปแอวโตเกียวอะครับที่ญี่ปุ่น
โตเกียวญี่ปุ่น
ครับลูกแค่ได้ครัวเป็น หมูเสื้อผ้าเสื้ออะไรพวกนี้ครับพ่อ คือ <laughs> คือ
อันนี้รวมเบ็ดเตล็ดให้ลูกแล้วนะ
เท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
7 ล้านลูก
โอ้ยนี่ลูกจะดูซื้อตั้งซื้อครัวซื้อผ้า มันก็จะกวมหนาวด้วยแล้วโอ้โหพอเนี้ย โอ้หลายแล้วเนี่ยลูกไม่หันพ่อใจดีแบบนี้มาเมินแล้วนะคะ
อย่าลืมซื้อเกิบฟองน้ำมาฝากพ่อตัวนะ
พ่อจะเอากี่ฟองลูกจะซื้อมาให้เลยเกือบฟองเนี่ยจะเอาซาวฟองนะโอ้พ่อครับ
เอาราคา 50,000 มาให้พ่อ
พ่อครับคือ เอ๊ลูกว่า ไหนๆก็มีตังค์นักแล้วนะลูกไม่ใช่ว่าจะขอพ่อนะ มันก็กลัวมันจะปีใหม่ด้วยนะลูกว่าแอวโตเกียวลูกจะไม่ลวดเข้าประเทศไทยด้วยนะลูกว่าลวดจะวนไปแอวลอสแองเจลิสอ่ะพ่อ ที่มันจะเป็นหอคอยไปแอวที่ติดทะเลอ่ะ ตามยุโรป ปูนเอี่ยแล้วพ่อจะให้ลูก เอี่ย
15 ล้านลูก
ลูกก็จะไปอยู่นั่นสักเดือนกับเจ้าหมูเจ้าฝูงพ่อ เจ้าหมูเจ้าฝูงนี่จะฮักพ่อเลยนะพ่อนะ
ไปเลยลูก้
โอ เขาจะฮักพ่อเนี่ยเขา เนี่ยเดี๋ยวปีใหม่เมืองนะลูกจะให้เขามาดำหัวพ่อนะแก้สตางค์ไปแอลเนี่ยลูกเนี่ยคือลูกจะขอพ่อสุดท้ายเนี่ยพ่อ ลูกจะไปอยู่ลอสแองเจลิสเมินหน่อยลูกกลัวไม่มีรถแอลลูกว่าลูกอยากได้ซุปเปอร์คาร์สักคัน รถสปอร์ตอ่ะกันมอกเอ๊ มันจะนักไปก็แหมันจะ30 กว่าล้านเนี่ยพ่อจะเขียนให้ลูกได้ก่อนนะ คือถ้ามันพ่อเขียนให้
50 ล้านลูก หยุดพูดเลย หยุดพูดเลย
ขอบคุณมากครับคุณพ่อ งั้นลูกจะดูแต้งแอ่วกับเจ้าหมู่ เจ้าฝูงตี้ลอสแองเจลิส
แอ่วเผื่อป้อด้วยนะ
แล้วก็เกิบฟองน้ำ
อย่าลืมเกิบฟองน้ำนะ
30 ฟอง พ่อกินอะไรอยู่ครับ
พ่อกินมะกล้วยกาลูก
นี่หน่วยเท่าไหร่ครับพ่อ
นี่หน่วยตกหน่วย 3 บาท
<laughs>
3 บาท 50
3 บาท 50 ลูกไปก่อนนะครับพ่อ
ครับ ครับ โชคดีนะ แอ่วสบายนะลูกนะ
ครับ